นี่ไม่ได้ดูตำนานคุณที่ทำไปได้
ครับวันนี้ครับคุณหมอชนินทร์ครับมาบริการนะสำหรับนักวัยรุ่นหรือว่าคุณครูที่เกี่ยว หน้าตาครับหน้าตาที่ จากคนที่มีสิวมีกระมีฝ้านะครับสามารถที่จะ คุณหมอก็บริการให้เต็มที่นะครับฟรีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าการฉีดนะครับ แล้วก็แนะนำครับแกก็เปิดร้านคลินิกอยู่ที่ตรงข้ามกับโรงแรมโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ตึก4ชั้นครับตรงนั้นไปแวะได้เลยนะครับ
มันไม่ใช่แหละเพราะตัวเองลดไปปุ๊บแล้วก็ตัวเองพฤติกรรมการกินตัวเองกลับมาเหมือนเดิมมันก็ต้องขึ้นนะมันเหมือนลูกโป่งเลยตัวอ้วนได้อยู่แล้ว นี่แล้วก็แฟบลงไปแล้วถ้าเราเป่ากินขึ้น
กลับมาดูอีกคนครับลูกศิษย์นอนอยู่ครับ แต่งหน้าหมดเลยครับวันนี้ นะครับมาดูนะครับเครื่องดูดสิวนะครับสุดยอดมากครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่ เครื่องทดลองอีกอย่างหนึ่งนะครับ
พี่ไหมล้างหน้าแล้วก็
เครื่องดูดสิวครับจะเกิดสูญญากาศนะครับ แล้วก็จะทำให้สิวเสี้ยนนะที่อยู่ในผิวหน้าของเรานะออกมา อย่างง่ายดาย ตรงนี้ครับชัดมาก นะครับเสร็จแล้วก็คุณหมอจะให้ยาทุกคนนะครับฟรี วันนี้ฟรีหมดเลยนะครับแล้วก็ เราสามารถจะแวะไปที่ร้านคลินิกของคุณหมอได้นะคุณหมอชนินทร์อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล ศรีนครินทร์ วันนี้คุณหมอก็มาเตรียม มาทำให้นักเรียนเราครับ มีความสวยความสง่าเกี่ยวกับใบหน้าตานะครับวันนี้ คุณครูก็สามารถที่จะมาทำบริการตรงนี้ได้นะครับ ครูผู้ชายครูผู้หญิงมาได้นะครับมาเสริมสวยใบหน้าครับ เอาละครับมาดูอาจารย์ชวนพิษนะครับตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้กำลังใส่ยาชาอยู่ค่ะ
ใส่ยาชานะฟรีหมดเลยนะครับวันนี้ถ้ามาวันนี้นะครับหรือว่าไปที่ร้านคุณหมอนะครับ อาจารย์ชวนพิษครับเป็น10อย่างเลยนะครับต้องแก้ไขเฉพาะด่วนเลยครับ แกเป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวนะครับทุกอย่างเลยนะครับ10อย่างครับในใบหน้าเดียวกันครับตอนนี้ก็พยายามเปลี่ยนโฉมให้นะครับ โดยคุณหมอ ครับ แกก็ยังดีสบายอยู่นะครับ จะมีเครื่องนับดูดแล้วก็ ทุกอย่างนะครับสูญญากาศดูดสิวดูดอะไรนะมาใช้บริการ ได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับ อยู่ห้องเพลินใจนะครับห้องบ้าเบนนะครับ ทูบีนัมเบอร์วัน เราสามารถที่จะเข้ามาแวะชมได้นะบรรยากาศในงาน นะครับ ศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นนะครับ รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเย็นหน้า
เย็นหน้านะครับ
เพราะว่าใส่ยาชา
เปล่งปลั่งเหรออ๋อเปล่งปลั่งฉีดยาชาด้วย
ทายาชา
อ๋อทายาชา
ก็จะเอาลูกเนื้อตรงนี้ออก
อ๋อได้อาจารย์ทำอะไรบ้างครับวันนี้
ก็เอาลูกเนื้อนี่ออกอะค่ะ
ลูกเนื้อแล้วก็อะไร
มีเป็นกระเนื้อก็เอาออก
อ๋อ
ก็เลยต้องทายาชาสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโอเค ก็ยังสบายดีอยู่นะครับคุณครูชวนพิษ เอาละครับวันนี้เป็นไงบ้างมาทำอะไรบ้างครูใหม่
ไม่สวยเลยค่ะตอนนี้
ทำไมครับ
เอาโฉมแท้จริงออกมาค่ะ
อ๋อได้แล้ววันนี้จะอยู่ เวลาไหนครับเข้าคิววันไหน
ไม่แน่ใจเหมือนกันกลัวจะเป็นคิวสุดท้ายอะค่ะ
คิวสุดท้ายนะครับ
คนสวยท้ายสุดค่ะ
<laughs> โอ้โห
<laughs>
นะครูเลทำอะไรครับวันนี้ครูเลมา
วันนี้นะคะมารักษาสิว2 เม็ดเนี้ยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงคะเนี่ยเครียดมากเลยตอนนี้
อ๋อ ได้ข่าวว่าฟรีกันมาทั้งโรงเรียนได้ข่าว
ใช่ค่ะข่าวไวมากเลย
ครูละออเป็นไงบ้างครับตอนนี้ยังสวยเหมือนเดิมครับ
อ๋อมาดูลูกค่ะมาดูลูกเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
มาดูลูกนะครับดู นะครับก็มาเต็มนะทั้งผอ.ทั้งอาจารย์เอนะครับพี่เกียร์นะ ครูใหม่นักเรียนเยอะมากครับ อันนี้เรียบร้อยยัง อ๋อยังนะรอเข้าคิวครั้งต่อไปนะครับ นะครับพอ ทายาก็นั่งรอแป๊บนึงนะให้มันยาเข้าในผิวหน้าของเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะรักษาครั้งต่อไป